เขาใส่เอาเปล่าออก
สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้พาหลานมาเที่ยวเนาะ หลานสาวเพิ่งมาจากลาวเนาะ สบายดีนะแม่
สบายดีทุกคน
แน่เป็นอะไรมาเมืองไทยเป็นอะไร รู้สึกจังใด ตื่นเต้นแห้งบ่
ก็ธรรมดา
ธรรมดาเพิ่นว่าน่ะ อันนี้คนนี้
สบายดี
<laughs> วันนี้สิมาย่างมาหาเลาะบ่
มาเลาะ
เออบ่เคยเห็นเนาะ
มาเดินที่เล่นเล่นเดินเล่น
เออถูก เอายืนเทียงกัน
อ้าว
เออปะกันบ่ได้เด้อพี่น้องสองพี่น้องนี่นะ พาเพิ่นมาเลาะเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นว่าบ่เคยเห็นแล้วก็สิพาเพิ่นมาเลาะโลตัสเนาะ ไปเที่ยวห้างแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่เนาะห้างเดี๋ยวออกมาสิสัมภาษณ์เพิ่นอีกว่าเป็นจังได <laughs> หลานก็เว้าบ่เก่งคือน้าสาวหั่นล่ะปะ เฮาไปตอนนี้ก็แดดแดดเนาะ11 โมงมันเลยแดดเนาะ
ไป
ปักย่างผู้เสื้อหาเลาะซื้อเสื้อผ้า แดดคัก ระวังรถเด้อเด้อ ระวังรถเด้อ
ระวังรถ
ระวังให้รถเข้าไปก่อน
กูแล่นไปก่อนกระทัน
บ่ทันย่านรถ ปะ อันเด้ ไวๆ ซึบฮ้อน <laughs> ฮ้อน ฮ้อนแห้ง มาทางนี้ มาทางนี้เชียว ร้อนร้อน จุนั่นไปใส่ก่อน
เข้าไป
อาบอเสื้อผ้า พาเพิ่นมาเลาะ ซื้อเสื้อผ้า อันนี้ชุดนอนนี่ชุดละ100เอาบ่ชุดละ100เองงอน
ชุดนอนบ่นี่ บ่งาม
ฮะ
บ่งาม
ไปเบิ่งอันนี้กางเกงขาสั้นแบบอันนี้ก็ได้นี่
ใช่
นี่แบบชุดใส่นอนนี่
แม่นบ่แม่น
ไปยังก็
นี่ว่าสิ นี่บ่
กิบหนีบอีหยังมีหมด โดนๆเขาสิเปิดเทื่อหนึ่งได้เนี่ยเขาบ่ได้เปิดตลอดได้ อาทิตย์หนึ่งเปิดเทื่อหนึ่งบ่ร้านขายของ
เบสเป็นของนี่
อ้าวใครมา <laughs> ใครมานั่นน่ะ อ้าวเจอไอ้ตัวอ้วนแล้ว ตัวอ้วน
ไม่ต้องซื้อไป ไปกินไอติมไปไอพี่องุ่นพาไปกินไอติม ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
ใครจะเลี้ยง
ใครจะเลี้ยงนะ
พี่องุ่นทำงาน
ใครจะเลี้ยงนะ <laughs> หนู
ไม่กี่วันนะยกมือขึ้นพี่อ้วนเลี้ยง
ไปแล้ว
ปะเฮาไปเข้าห้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในนอกเดี๋ยวสิพาเพิ่นไป
สอบถามได้นะครับ
ตักแอร์ ออกมาค่อยเอาเนาะเฮ้ยเนาะ ออกมาค่อยเอาก็ได้
เข้ามาเย็นชั่ว
เข้าห้างก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิ มาเล่าให้ฟังว่าจังใด เป็นจังใดเข้าห้างเป็นจังใด
ยังไม่ได้เข้าซ้ำ
ยังไม่ได้เข้าซ้ำ
ปิดก่อนเดี๋ยวเขาบ่ให้ถ่ายเลย
<laughs> ร้านกะย่านร้านย่านแห้งอย่าพึ่งเด้อ
เอาแล้วแพ้
ปะ ย่าง
เอาเลย
ย่างก็แล้ว เดี๋ยวสิออกมาเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง
หลังเนี่ย
ได้ของมาแล้วพี่น้อง
ดิกระเบิดแล้ว
ได้ของมาเต็มตะกร้านี่อยู่ในห้างเขาบ่ให้ถ่ายเนาะเขางดถ่าย เดี๋ยวสิถามเพิ่นว่า รู้สึกจังไดเข้าไปในห้างนะ
เย็นขนาด <laughs> รู้สึกแหลก
เย็นบ่ <laughs> แวบแรกเย็นเพิ่นว่า พุ่นสาวสู้กินไอติม แซ่บบ่ไอติมนะ
อาปากอาปากง่ายๆเลยซู
อ๋อเป็นอะไรเข้าห้างนะเย็นบ่
เย็น
อ๋อ
ตาเอ๋
ตาเอว่าซั่น <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย พามาตากแอร์วันหยุดเนาะ เฮ็ดงานหาก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยเพิ่นพาเพิ่นมา เบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดห้างเมืองไทยนะ เย็นสบายเลย
ออกมานอกฮอนว่า
เด้อ เดี๋ยวสิพาอันเพิ่นย่างไปข้ามถนนพวกพี่น้อง เดี๋ยวก็ตกใจรถหลายแล้วนี่ นะชู <laughs> เดี๋ยวสิพาขึ้นรถกลับเลย <laughs> เอา FC ว่ะโอ้ยอยากเห็นหลานสาวเด้ว่าซั่น
เดินกลางสวน หรือทานยัง กินให้บดคำเข้าเดียวแล้วมันแดงน้ำมาไปเลยอ่ะ
<laughs> ก็ยากว่ามัน เดี๋ยวรอหมูอุ่นก่อนหมูตุ๋นยังไม่มา
ก็มันออกทางคุณบ่
บ่ออกทางนั้นหรอก
เราไม่อย่างมาแล้ว
ได้พัดลม มาทำงานบ่มีพัดลมพัดพี่น้องซื้อพัดลมให้ชุมเพิ่น มาพาไปซื้อพัดลม
บอแม่น เงินเฮาซื้อเอง
เออเงินชุมเพิ่นซื้อเองเงินทำงานได้เท่าไรนะอาทิตย์หนึ่งซื้อพัดลมเครื่องหนึ่ง บ่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะอยู่พุ่นก็เลยมาถ่ายอยู่ข้างนอก คือบ่ในลาวนะ ในห้างลาวนะคือบ่
ลูกบ่เคยเข้า
บ่เคยเข้าห้างอีก อ้าวอยู่เวียงจันทน์บ่ได้ไปติ
ไปแล้วเข้า
อืม
อีงนเฮาบ่ได้เคยเข้าเลย
เออชาวชู่บ่เคยเข้าห้างพี่น้องเบิ่ง
อ๋อมันยามันออกประตูนั่นปะ
เออแบบ จักแล้วเฮ้ย โทรดูหาเจ้ามีโทรศัพท์นะ
ประตูนี่
อืม
นอนส่งให้กูไหม
เข้าห้างพี่น้องเอ้ยพากันถ่ายรูป โอ้แบบบ่ได้เคยเข้าห้างหั้นนะถ่ายรูปว่าซั่น แม่นบ่ชู
บ้านนอก
เออถ่ายมาให้เขาเบิ่งเพิ่นว่า
บ้านนอกในเมืองเนาะ
เออ
เคสใหม่นะใส่เลยเบิ่งสิใส่เลย เคยส่งแล้วบ่
กินแม่เป๊ปซี่นะ โงน เป๊ปซี่กินไหม จึงน่าไปหิวน้ำได้ค่ะ
นั่นไง
พาหลานมาเที่ยวห้างพี่น้องฮ้อนแดดตอนนี้ก็จะขึ้นแท็กซี่เนาะ จะรอแท็กซี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นแท็กซี่ละ เฮารอแท็กซี่อยู่นี่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้มีแท็กซี่
สาวเฮาใจฮ้อนเลยได้เคสใหม่โซเคสใหม่ก่อนนะ
โอ้ยหลานข้อยก็ ใจร้อนแฮงอะไรนี่ ซื้อเคสโทรศัพท์ เท่าไหร่ฮะ
150
โอ้ยจังแพงแท้100เดียวบ่แม่นบ่
150
เออซื้อเคสใหม่อีก
ต้องแกะอันนี้ออกก่อน
ไปยังพุ่นน่ะ
มันอยากได้ของลิ้น
ไม่ต้องซื้อพี่ทันซื้อทำไม
อ๋อ บ่ต้องซื้อของเล่นดอกพี่ชูกับพี่ชูยังไม่เอาของเล่นเลยดูดิ <laughs> พี่ชูกับ คุณพี่เขายังไม่เอาของเล่นเลย นะ เดี๋ยวเราก็สิรอแท็กซี่เนาะพี่น้องเนาะ
แย่จะกระจุก
รอแท็กซี่ ฮ้อนก็ฮ้อนตอนนี้รู้สึกว่าร้อนออก มาจากห้างฮ้อนบ่
อ๋อ วิโทรศัพท์ตกไหน
อืม อยากลองของใหม่เอ้าลอง
เออของใหม่เนาะ
ของเก่าก็ดีอยู่แล้วคือว่า
มันหลอกมันระเบิดในกว่า
นะซื้อใหม่จะได้งามงามงามบ่บัดนี้อวดดู อวดเคสโทรศัพท์
พี่ทันสวยไหม สวยหรือเปล่า อ๋อ
อารมณ์ไม่ดีแล้วตอนนี้อยากได้ของเล่นอารมณ์ไม่ดี
ไม่ต้องซื้อซื้อทำไม
อ๋อ ไม่ต้องซื้อลูกไม่ต้องซื้อ กินไก่ก็พอแล้ว
ในไก่พี่ทันซื้อยัง
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ FC ก่อน
อ๋อ
พี่ทันเห็นตัวเองแล้วพี่ทันมันมาพาพี่อะไรนะมาเที่ยวนะ
พี่ชูกับพี่อันครับ
เออมาเที่ยวเนาะพี่องุ่นไม่เคยเห็นห้างเนาะ
เห็นโลตัส
เห็นโลตัสมาเที่ยวโลตัสอ๋อ
ยังไม่สีเฮีย แท็กซี่มีบ่บัด
มีตอนนั้นนะมันเข้ามาแล้วแต่ว่ายังบ่เห็นตอนนี้ มืดแต่ไปทางนั้นทางนี้น่ะสว่างแน่ ไม่ได้เอฟแอฟและเอฟเอฟเอฟสองคนนี้เอฟ
แต่งละมึงแต่งละ
โอ้ยมือจังลิ้นอยู่นี่มันแบบ
อืม
อันใส่จังลิ้นนะนะบ่
รอแท็กซี่พี่น้องเอ้ย
แล้วก่อน
แท็กซี่นะมันโดนแห้งอะไร
กูคุณถ่ายอยู่รออันนี้บ่ได้เลย
เอาแท็กซี่ก็ได้
ไปล้างก่อน
เดี๋ยวขึ้นแท็กซี่ก่อนเนาะ ไปเจอกันอยู่บนแท็กซี่นะพี่น้อง มาเร็วๆมาชูมาพี่ โอ้ยความทางยากอะไร
ว้าวเจ๊ง
ย่าน เด็กแท็กซี่จอดอยู่ เด็กแท็กซี่จอดอยู่ไป ผูกจอดเป็นแถวเลย ไปตามถนนนี่แหละ มาห่างแต่ว่าฮ้อนแดดพี่น้องออกมาแล้วมันฮ้อน โอ้พี่ชูเป็นไงเป็นไงเป็นไงข้ามถนนเป็นไง
พี่งงกับพี่ชูเคยมาโลตัสปะเนี่ย
ไม่เคยเลยไม่เคยมาเลย ฮันเด ไปลูกไป
เคยมาหรือยัง
ยังไม่เคย
ที่นี่เคยมาหรือยัง
พี่ ทีนี้มาครั้งแรกมาครั้งแรก ไปสอบถามพี่ชูสิ ว่าเป็นยังไงมาครั้งแรกนี่ข้ามถนนเป็นไหม วิ่งไป ไปค้นซอยเอื้อยเพิ่นแน่ สิค้นของเข้าแท็กซี่แล้วพี่น้อง มา ไปค้นมาใส่ มา
หกแล้ว น้อง
ไม่รู้ว่าไปคันนี้เปล่า มาร้อนมาพี่ คันใด คันนี้บ่ หมดแล้วไปซะ พี่องุ่นถือของมาแล้ว ขึ้นแท็กซี่แล้วพี่น้อง เอาไปทางหลัง ซื้อพัดลมนำพร้อมพี่น้อง นะโจม
กับกล้องนี่นะ
<laughs> อ่ะหายได้เดี๋ยวมันบ่งามได้ขันหายนะ <laughs> ผู้สาวหายบ่ได้บ่งามบ่งามนะชู่เออ ใจดีไว้ก่อนเลย เออ อุ้ย หายฮอดพี่ท่านอีกบาดนี้หายฮอดน้องอีกพี่องุ่นนี่
พี่องุ่นนี่สวยอะไรทำไม
รักจะตายรัก
สวยแต่ใจไม่สวยบอกดูดิ อากาศมันร้อนด้วยใครจะขึ้นข้างหน้า ขึ้นข้างหน้าเป็นคนจ่ายตังค์ เราอยู่กัน3 คนไป ไปเลยเด้อพี่น้อง โอ้เที่ยวห่างก็ได้ถ่ายเนาะ โอ้นั่งแท็กซี่เย็นสบายเลย เย็นไหมคะ
เย็น
เป็นไงเป็นไง
เย็นเย็นเย็น มีน้ำเย็นเย็น
<laughs> เดี๋ยวอัน ไปพอกันอยู่ ห้องเนาะพี่น้องนะชู ฮอนแดดไปเจอกันอยู่พุ่นไปเลือกของว่าไผคิดตังว่าเท่าไรเท่าไรเนาะ
เดี๋ยวมันลืมแล้ว
<laughs> มันยังบ่ลืมแล้วเนาะต้องไปคิดตังกันอีกพี่น้องเอ้ยซื้อของหมดหลายหมดหลายร้อยหมดหลายพันเพราะนั้นบ่แม่นแต่ร้อยได้
ร้อนร้อน
เนาะ ไปคิดตังกันอีก
ร้อนร้อน
ไปขอกันอยู่ห้อง อันเด้พี่น้องมาฮอดห้องฮอดหอแล้วกะ
คือบ่มี ประกอบเองบ่ เออประกอบอะไรนะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วได้พัดลมมาประกอบเองเนาะ
เอ้า อันนี้มันคือมีอันเดียว
ฮอดห้องแล้ว
เออมีสอง เออมีสอง
ประกอบอะไร
เอ้าไฟได้สามารถไฟมาต่อให้ต่อเองเป็น
เออตอบบ่เป็นหาแฟนมาเด้อพี่น้องเพิ่นสิหาแฟนแล้ว ต้องหาแฟนมา ซื้อพัดลมแล้วต่อเองบ่เป็น
ใช้มีแผลนะมน มีแผลที่นี่นะนะ
อ๋อ
ปาดอันนี้
อันนั้น
เอาสาวมันหักไหม
มันได้แอร์ใหม่พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแห้งอะไร
อุ้ยหัก บ้า มันหนังเลิกที่ได้ยิน
บ่ได้ฮักเนาะพี่น้อง มาฮอดห้องก็ได้พัดลม ได้หยังแน่เป๊ปซี่เป๊ปซี่กับสาวเลี้ยงโหห้องก็ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ค่อยให้เห็นห้องปานใดดอกนะเออ
ให้เบิ้งให้เบิ้งนะให้เบิ้งแม่เบิ้งอายดิ
หก
อะไร
ห้องผู้สาวหกเพิ่นว่าเนาะ นี่มาฮอดห้องละเออ
งามละ
ฝากนะแม่ฝากคลิปเลยสิจบเลยสิไปเฮ็ดพัดลมบอกดังนี้
ฝากอะไรฝากบ่เป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อคลิปหน้าพ้อกันเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะเนาะสู้เนาะ
โดย อันนี้อะไรมันนี้
คลิปนี้ก็จบซำนี้ละ bye bye ทุกคน bye bye เด้
บายบาย
อ bye bye ทุกคน bye bye เดี๋ยวสิพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เห็นอีกเนาะว่าอยากเห็นหลานเนาะงวดหน้าเจอกันเด้อคลิปหน้าเด้อ
เอาเดี๋ยวเห็นนั่นไหนวะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง bye bye พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน